แม่แม่มีรูปอีฟตอนเด็กๆปะต้องใช้ในรายงานอะ แม่นึกแล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง แม่เตรียมมาให้ละลูก อันนี้เป็นอัลบั้มแรกนะลูกนะ โห แม่เรียงอย่างดีตามวันเดือนปีเลยนะจ๊ะ แล้วในแต่ละรูปนะ แม่จะมีโน้ตเล็กๆ เอาไว้บันทึก moment ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะได้ไม่ลืมไงลูก แล้วแม่ยังมีอีก ห้าสิบ อัลบั้มนะ ถ้าลูกอยากได้อะไรเพิ่มอีกบอกแม่เลยนะจ้ะแม่ แม่แม่มีรูปอีฟตอนเด็กปะต้องใช้ทำรายงานอะ เออ แม่ว่ามันอยู่ในห้องเก็บของนะ อยู่ในลิ้นชักใดลิ้นชักหนึ่งนี่แหละ เป็นกล่องรองเท้าสีดำแม่ไม่ได้แปะไว้ว่าคืออะไรนะ เฮ้หรือว่าโดนน้ำพังไปแล้วไม่รู้อะ เออเธอลองไปหาดูแล้วกัน อยู่ในนั้นแหละอ่าฮะ แม่ขอรูปอีฟตอนเด็กๆหน่อย ครูให้ใช้ทำรายงานอะ เออ มี อ๋อ มีอันนึงบนตู้เย็นไง รูปครอบครัวที่ติดอยู่ตรงตู้เย็นที่ถ่ายด้วยกันอะนะ อันนั้นแหละ แต่นั่นมันปีที่แล้วนะแม่ อือหือเอาแล้วที่เหลือไปไหนอะ ไม่มี ฮะ ก็ไม่มีไงเราโอ้ย